หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูซุปพริกหวานจ้า พริกหวานจ้า ลูกสีแดงๆ แล้วก็ผักรวมจ้า น้ำเดือดแล้วก็เทลงไปแล้วจ้า โอ้โห เต็มหม้อเลยจ้า อันนี้เฮาตุ๋นไปแล้วจ้า ตุ๋นไปครึ่งชั่วโมงจ้า ปิดฝาไว้ นี่จ้า ผักเฮาก็ต้มสุกแล้วเด้อจ้า นี่ เอาใส่โถจ้า ตักใส่โถเลย ผักเฮาต้มสุกแล้วก็ตักใส่โถเลยจ้า โถนี่ต้องเอาน้ำใส่จักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่ามันสิฮ้อน ฮ้อนเกินไปจักหน่อยโถสิแตก ต้องเอาน้ำใส่เด้อจ้า มาพี่น้องปั่นกันเลยบัดนี้ นี่จ้า อันนี้เสร็จแล้วก็ไปตุ๋นอีก 5 นาทีจ้า เท นี่จ้าพี่น้อง เฮาปั่นเสร็จแล้วก็เทใส่หม้อเลยจ้า ตุ๋น อันนี้จ้ะ บ่ให้คนให้เหลวเกินไปจ้า ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดซับเด้อจ้าเด้อ ง่ายๆ จ้า